ชอบตัวเรือนมากเลยปกติจะไม่ค่อยเจอสมาร์ทวอชดีไซน์มาประมาณนี้ใช่ไหม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เรามาเจอกับสมาร์ทวอช Mibro Watch X วัน นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ใครน่าจะคุ้นชื่อกับ Mibro Watch Color ใช่ไหมวันนี้ก็มากับรุ่นใหม่เลยนะครับผมมาแกะกันหน่อยใช้งานอยู่เลย ตัวนี้อาจจะไม่คุ้น เอ้ยทำไมสมาร์ทวอชมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ด้วยเหมือนกับว่าเป็น sport watch ใช่ไหมดูดิ สวยหรูแล้วก็ดู look ทนทานสปอร์ตมากเลยนะครับน่าเป็นไง สวยแล้วก็สีสดมากเลยนะครับ ตัวนี้จัดเต็มฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันมามากๆ เดี๋ยวมาดูหน้ากล่องกันหน่อยดีกว่านะครับไป ไฮไลท์มาเลยนะครับว่าจอ AMOLED สีสันสวยสดแล้วก็สู้แดดได้แน่นอนกับคำว่าจอ AMOLED ใช่ไหมข้างกล่องนะครับผม สิบสี่ day battery life สามสิบแปด Sport Mode แล้วก็ เอส พี โอ ทู tracking อีกข้างนึงนะครับผมก็เป็นจอ AMOLED เอช ดี Display นะครับผมแล้วก็กันน้ำได้ถึง ห้า เอ ที เอ็ม เฮ้ยชึบก่อนที่จะไปดูตัวเรือนเนี่ย เดี๋ยวมาดูของภายในกล่องกันหน่อยดีกว่า จะมีmanual เราก็จะเป็นคู่มือการติดตั้งผ่านแอปพลิเคชันนะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ดาวน์โหลดแอป Mibro Fit มาได้เลยนะ แล้วอย่างสุดท้ายในกล่องเนี่ยก็จะเป็นสายชาร์จแท่นแม่เหล็กนะ ไม่ต้องเล็งเลย จะดูดให้เองอัตโนมัติเป็นไง อันนี้ก็แจ๋วเลยนะครับผมนี่โอเค มาดูตัวเรือนกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวขอเก็บของข้างกล่องไปก่อน นี่เป็นไง สีสันสวยแล้วก็สดมากเลยนะ ก็ด้วยจอ AMOLED ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนหน้าจอหรือว่ารูปแบบเนี่ยให้ทำการกดค้างง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็จะทำการเลื่อนซ้ายขวานะครับผมเพื่อทำการเปลี่ยนหน้าจอแสดงผลปึ๊บอ่าลองเปลี่ยนดู ถ้าเกิดว่าเรามาเลือกจากตัวเรือนเนี่ยมันจะได้ประมาณ สี่ห้า แบบนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกในแอปเนี่ยได้ถึงร้อยแบบเลย คือเยอะมากๆ อ่า ลองดูตัวนี้ ปึ๊บนี่เป็นไง สวยเลยนะครับผม มาลองเปลี่ยนแบบให้ดูกันอีกหน่อยดีกว่า ตรงนี้ อายาเข้ากับตัวเรือนเลยแบบนี้ สวยไปอีกแบบด้วยความที่เขาเป็นหน้าจอ AMOLED ใช่ไหมก็สามารถเป็นแบบ always on แต่ไม่ได้ always ตลอดนะอ่าก็เลือกประมาณ ยี่สิบ นาทีอะไรเงี้ยให้มันมีแบบลักษณะรูปแบบจอหรือว่าให้โชว์เข็มบนหน้าจอเนี่ยได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูตัวเรือนกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่ด้านขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มกดมาให้ สอง ปุ่ม ข้างบนก็จะเขียนว่า Home แล้วก็ Sport นะครับผมด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นในโลโก้ เอ ไอ Watch นั่นเองนะครับ ก็ด้วยความที่เป็น Smart Watch ใช่ไหม ตัวเรือนนะครับผมทำมาได้สวยแล้วก็ดูหรูหรามากเลยนะ ตรงเนี้ยมันจะนูนข้างบนส่วนตัวข้างๆเนี่ยมันจะไม่นูนนะ ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ยนี่มันจะมีตรงที่นูนอยู่ เวลาเราใช้งานหรือว่าเวลาเราปัดเลื่อนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสะดวกสบายนะ เนี่ยมันจะเข้ากับนิ้วหรือว่ามันไปกับตัวเรือนเลยอะคือแบบ โหดีไซน์มาได้ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าเราอยู่หน้าจอไหนก็ไม่รู้ เราก็กดตรง home ปุ๊บเนี่ยก็จะกลับมาสู่หน้าหลักแล้ว แล้วก็shortcut ต่างๆ ก็คือเลื่อนลงมาใช่ไหมเราก็จะเจอกับการตั้งค่า เดี๋ยวขอมาดูแบตก่อน ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะ ก่อนที่เราจะรีวิวแล้วก็ลดไปเยอะกว่านี้ คือเราเนี่ยใช้มาประมาณ ห้า วันนะครับผมลดไปเหลือแค่ เจ็ดสิบห้า เท่านั้นเอง ปกติแล้วสมาร์ทวอชเนี่ยจะบอกมาว่าใช้ได้ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์อะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ สอง อาทิตย์คือใช้ได้จริง ๆ เลยนะ ปกติแล้วแบบ สองอาทิตย์แต่ใช้จริง สี่ห้า วันอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ตัวนี้คือเราใช้มา ห้า วันเนี่ยแบตลดไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สอง อาทิตย์ได้เลยนะครับผมแต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็การแจ้งเตือนของเพื่อนๆด้วยนะแล้วก็วิธีดูแจ้งเตือนเนี่ยก็สามารถเลื่อนขึ้นมาง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะครับอ่านภาษาไทยได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะตัวนี้หรือว่า ไลน์ Messenger อะไรเงี้ย ไอ จี Instagram ก็โชว์เหมือนกันนะแล้วถ้าเกิดว่าเราเลื่อนจากซ้ายไปขวาเนี่ยก็จะเป็นผลสรุปหรือว่าข้อมูลต่างๆภายในตัวเรือนนะนี่แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูละเอียดขึ้นก็เลื่อนจากขวาไปซ้ายก็จะเป็น shortcut ของแต่ละเมนูนั่นเอง นี่ก็จะมีการผลสรุปนะครับผมอันนี้ก็สามารถวัด เอส พี โอ ทู ได้อ่ะเดี๋ยวลองมาวัดกันหน่อยดีกว่าเรียบร้อยก็ที่จริงจะต้องใส่สายรัดให้แน่นๆนะได้เก้าสิบแปดถือว่าปลอดภัยนี่เป็นแสงสีแดงๆนะถ้าเกิดสีเขียวๆเนี่ยก็จะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนั่นเองปุ๊บกลับมาเราก็จะเจอกับตรงนี้จะวัดความดันนะปุ๊บก็จะเป็น เอ็ม อี ที หรือเราจะมาตั้งเองอีกทีนึงก็ได้นะปุ๊บเลื่อนไปทีนึงเราก็กดค้างเอาไว้ ตรงหน้าจออย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกเอาออกแล้วก็เลือกหน้าจอที่เราอยากจะใช้ได้เลยนะสมมุติว่าเราไม่อยากจะใช้ตัว เอ็ม อี ที นี่ แล้วเราก็ กดปุ๊บไปทีนึงเลื่อนไปทางขวาไปทางซ้ายเนี่ยจนหน้าจอสุดท้ายเราก็กดบวก ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูสภาพอากาศใช่ไหมหรือว่าจะควบคุมเพลงสภาพอากาศไปอ่าโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะมาอยู่ shortcut หน้าแรกแล้วแต่พวกนี้นะครับผมข้อมูลต่างๆเนี่ยก็สามารถกดปุ่ม home ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมดูฟังก์ชันโคตรเยอะเลยนะแล้วก็มีในการตั้งค่าอีกเดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละตัวกันหน่อยดีกว่าตรงนี้น่าจะเห็นชัดขึ้นใช่ไหม แต่เราชอบอันนี้ก็จะเป็นของ original เขาเลยนะหน้าจอเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้หลังจากที่แกะกล่องออกมาเนี่ย สวยหรูเนาะถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้เป็นคล้ายๆกับ always on display ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ always นะเราก็มากดที่การตั้งค่าตรงนี้แล้วก็อันที่สองนะครับผมปุ๊บติ๊กเข้าไปเลยนี่เขาก็จะเขียนมานะว่าตัวหน้าปัดเนี่ยจะให้อยู่ถึงกี่นาทีก็ประมาณยี่สิบนาที แล้วก็จะมีหน้าปัดหลักนะเราก็สามารถเลือกได้อีกทีหนึ่งว่าจะให้เขาอยู่เนี่ยกี่นาทีอ่ะตรงนี้นะครับผมหมดเวลาเนี่ยสามสิบวิเราก็เอาไปสักประมาณสิบวิสิบห้าวิถ้าเกิดว่าหน้าปัดเนี่ยมันอยู่ถึงสิบห้าวิแล้วเนี่ยมันก็จะมีหน้าปัดของหน้าจอ AMOLED เนี่ยเพื่อทำการโชว์แค่เข็มขึ้นมาเดี๋ยวเรารอดูกันสิบห้าวินาทีแล้วก็เฮ้ยชึบนี่เรียบร้อยก็สิบห้าวินาทีก็จะเป็นหน้าจอนี้โชว์ขึ้นมานะแล้วก็สามารถ custom ได้ว่าจะให้โชว์หน้าจอเนี่ยเป็นเวลากี่นาทีคือเป็นหน้าจอ AMOLED เนี่ยเขาก็สามารถปิดโซนที่ไม่ใช้หรือว่าโชว์แค่ตรงที่มีตัวเข็มออกมาเนี่ยมันก็จะประหยัดแบตแล้วก็ใช้ได้นานขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อดีของจอ AMOLED เลยนะครับอ่ะกดไปอีกทีนึงก็จะเป็นหน้าจอหลักแล้วดูดิโอ้เข้ากันมากเลยตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็น zinc alloy ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะ อันนี้ขนาดเราใช้มาเกือบอาทิตย์แล้วนะครับผมก็ยังดูใหม่แล้วก็แบบไม่มีรอยเลยอะ วิธีการเปลี่ยนสายเนี่ยก็ง่ายๆเลย จะมีหมุดตรงนี้ใช่ไหมดันลงมาชึบแล้วก็เอาตัวสายเนี่ยออกมา สามารถหาซื้อทั่วไปนะ ก็จะเป็นสายขนาด ยี่สิบสองมิลลิเมตรเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะ เรามีสายค่อนข้างเยอะ โอเค เรียบร้อย ก็จะเป็นประมาณนี้ ใส่ก็ง่ายๆเหมือนตอนถอดเนาะ ส่วนตัวสายเนี่ยก็จะเป็นสายซิลิโคนเกรดทหารเลยนะครับผม ไม่แพ้ ไม่คันง่าย แล้วก็ทนทาน จะมีโลโก้ Mibro มาตรงนี้เลยนะครับ ตัวสายก็ค่อนข้างใหญ่นะ หน้าจอ AMOLED หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับ อันนี้ขนาดเราปรับแสงไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เลื่อนลงมาแล้วก็ปรับแสงตรงนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเลื่อนลงมา เฮ้ยชึบ ตรงนี้ก็ครึ่งครึ่งประมาณ ห้าสิบ นะ ถ้าเกิดว่าปรับสุดเนี่ยอาจจะฟุ้งหน่อย แต่ว่าไปกลางแดดเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ คือค่อนข้างสว่างแล้วก็สวยสดใสมากในความที่เป็นหน้าจอ AMOLED อยู่แล้วใช่ไหม พวกสีต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำมาได้สดเลย ประมาณนี้ อ่า ปุ่มด้านขวาล่างเนี่ยเราสามารถ custom ได้นะ ว่าจะให้เป็น Sport หรือว่าจะให้เป็นปุ่มอื่นๆในการเช็คค่าต่างๆก็ได้ ตัว Mibro Watch X วัน เนี่ยก็จะมาพร้อมกับการออกกำลังกายถึง สามสิบแปด แบบเลยนะ คือเยอะมากๆ นี่ดูดิ ถ้าเกิดว่ายังไม่เจอใช่ไหม แล้วก็มาล่างสุด แล้วก็ตรงนี้กีฬาเพิ่มเติม ก็สามารถมาหาในนี้ได้อีกทีนึงนะครับ ดูเยอะมากๆ เวลาเลื่อนหรือว่าใช้งานต่างๆเนี่ยตัวเครื่องไม่เอ๋อเลยนะครับผม ดูดิ มันค่อนข้าง smooth แล้วก็ลื่นไหลนะ เนี่ย คือแบบ <laughs> ไม่นึกเลยว่าจะราคาประมาณนี้แล้วก็ทำได้ดีขนาดนี้นะ ปกติแล้วอะมันจะแบบกระตุกกระตุกแล้วก็เออเออใช่ไหม แต่ตัวนี้ทำมาได้แบบ smooth แล้วก็ดีมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้งานฟังก์ชันเยอะกว่านี้เนี่ย เราก็จะต้องไปเชื่อมต่อผ่านแอป Mibro Fit นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code มาให้แบบนี้เราก็ทำการดาวน์โหลดแอป Mibro Fit มาได้เลยนะ อันนี้เราก็โหลดแล้วก็มาใช้งานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมภายในแอป Mibro Fit เนี่ยปุ๊บกดเข้ามาเลย นี่ก็จะบอกมาเลยนะครับผมข้อมูลต่างๆ แล้วก็ใช้ได้ทั้ง iOS กับ Android เนาะ มาถึงเนี่ยก็มาหน้า device หน้าจอแรกนะครับ แล้วเขาก็จะมีการ connect กับมือถือตรงนี้ ซึ่งเราเนี่ยก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะมาเลือก Watch Face ก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ Watch Face Market จะใช้เป็นแบบว่า Emoji หรือว่าหน้าจอภาพเคลื่อนไหวเนี่ยก็ได้เลยหรือถ้าเกิดว่าเราจะใช้เป็นรูปภาพของตัวเองแล้วก็มา custom เป็นหน้าจอก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลองมาใช้อันนี้ แล้วก็กด installation ทำการดาวน์โหลดเข้าเครื่อง เก้าเก้า หนึ่งร้อย เป็นไง สวยงามเลยนะ ประมาณนาทีครึ่ง ไม่ถึง สอง นาทีเลยก็ดาวน์โหลดมาใส่ตัวเรือนเรียบร้อยแล้ว หน้าจอ AMOLED สีมันก็จะสวยแล้วก็สดแบบนี้เลยนะครับผม คือแบบ work มาก แล้วก็กดกลับเข้ามาก็จะมาเจอกับ custom ตรงนี้ก็สามารถมาเลือกหน้าจอหรือว่าเลือกรูปภาพเราเนี่ยว่านโบไป แล้วก็สามารถมาเลือก custom ตัวสีหรือว่าตัวหนังสือเอาไว้ข้างบนแบบนี้ เก้าเก้า หนึ่งร้อย โอ้โห รวดเร็วมาก แต่เราไม่ได้เลือกรูปภาพมาดีๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกลับไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นการใช้รูปภาพในตัวมือถือของเราเนาะ โอเค อันนี้บ้าง หน้าจอเงินเงินเหมาะกับตัวเครื่องดีเหมือนกัน โอเค กลับมาที่แอปนะครับผม เราก็จะมาเจอกับ noti สามารถมาเลือกแอปในการเปิดปิดการแจ้งเตือนได้เลยนะ มีค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนสภาพอากาศ อุณหภูมิ ต่อมาก็จะเป็น Health Reminder สามารถมาเปิดการแจ้งเตือน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในตัวเรือน หรือว่าในมือถือเนี่ย custom ตรงนี้ได้เหมือนกันนะ
Okay.
คือแบบตัวเนี้ยแจ้งเตือนมาค่อนข้างเยอะมากเลย หรือว่าการแจ้งเตือนของเขาเนี่ยมีหลายประเภทมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนอ่านหนังสือ แจ้งเตือนการเดินทาง แจ้งเตือนกินน้ำแล้วก็แจ้งเตือนการลุกเต็มไปหมดเลย คือเราใส่ตัวเนี้ยเราเปิดแจ้งเตือนแบบที่เพื่อนๆเห็นนะค่อนข้างเยอะใช่ไหมมันแจ้งเตือนมาทุกชั่วโมงเลยนะไม่ว่าจะเป็นให้กินน้ำให้ลุกหรือว่าให้มองไปที่ที่มีแสงไกลๆบ้างอะไรอย่างนี้เนาะแล้วตั้งปลุกแล้วก็ Find Watch นี่เจอแล้ว สั่นมาเลยนะครับผมตัวนี้สั่นค่อนข้างแรงนะ การสั่นเนี่ยสามารถมาเลือกระดับได้นะ นี่กดไปอีกทีนึง สั่นเรียบร้อยได้ยินไหมอืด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  take photo ไปชุบนี่แล้วก็ success ก็คือเขาถ่ายรูปให้อัตโนมัติเลยนะ แล้วก็ได้มาครั้งแรกเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์นะ ส่วนของเราเนี่ยอัปเกรดไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ด้านขวาก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัว แล้วก็ด้านซ้ายหน้า home ก็จะเป็นข้อมูลหรือว่าสรุปจากในตัวเรือนมาอีกทีนึงนั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะกดเข้าไปดูแบบละเอียดแต่ละอันเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆ แล้วก็ฟังก์ชันนอกเหนือจากในแอปเนี่ยให้กดตรง home นะ นี่ก็สามารถมาเล่นในตัวเรือนได้เลย ตามการเต้นของหัวใจปึ๊บนี่มาเป็นแท่งเลยนะครับผม แล้วก็จะมีเพลงสามารถควบคุมได้ โอ้ ค่อนข้าง นี่ ด้วยความที่เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ก็จะรวดเร็วแล้วก็เวลาเชื่อมต่อเนี่ยก็จะไม่หลุดบ่อย แล้วก็ใช้ได้ไกลด้วยนะ นี่กดเพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้เลย เลื่อนปุ๊บเพลงด้านขวา ไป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 โอเค เลื่อนซ้ายไปขวาเนี่ยก็จะเป็นการย้อนกลับหรือว่า back ไปเมนูก่อนหน้านี้นั่นเอง แล้วก็จะมีค้นหามือถือข้อความอ่ะดูข้อความได้เนาะไม่ว่าจะเป็นกดตรงนี้หรือว่าเลื่อนขึ้นไปก็ได้ นาฬิกาจับเวลาเราก็มีเครื่องคิดเลขมาให้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เนี่ยดูดิ ใช้อันนี้เป็นหน้าปัดหลักได้ไหม <laughs> แล้วก็มีเข็มขึ้นมาผมว่าหน้านี้มันสวยดีอะ <laughs> โอเค แล้วก็สภาพอากาศนะครับผมการตั้งค่าการตั้งค่าของเขาเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างเยอะนะ นี่ดูดิ แล้วก็จะมีความสว่างปื๊บตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้วเนาะหมดเวลาอันนี้เราก็ตั้งเอาไว้ที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ไปเลย ในการที่จะให้หน้าจอเนี่ยมันดับไปใช่ไหมรีวิวอยู่เดี๋ยวมันดับบ่อยก็ สามสิบ วิไปเลย แล้วก็การตั้งค่าสุขภาพนี่ที่มันสามารถเซตในตัวแอปได้ มันก็จะแจ้งเตือนแล้วแต่เราตั้งค่าเลยนะ ให้แจ้งเตือนทุกกี่ชั่วโมงหรือว่า custom เนี่ยเขาก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะดูดิ โห ไม่ธรรมดาเลยตัวนี้ เดี๋ยวขอเก็บพระเอกของเราไว้ตรงนี้ก่อน คือแบบมันใช้สายได้เยอะมากเลยนะ ตรงเนี้ยใช้ได้หมดเลยนะ ดูเรามีสายค่อนข้างเยอะ โอ้โห เต็มไปหมดเลย อันนี้ Apple Watch ไม่ได้ <laughs> อันนี้สายหนังโอเค มันเป็นขนาด ยี่สิบสองมิลลิเมตรหรือว่าเป็นแบบขนาดทั่วไปอ่ะ เออ มีสายผ้าด้วยนะ โอเค สายเหล็กก็มี อันนี้ค่อนข้างหนักเลย ไม่ work เท่าไหร่ ตรงนี้ดีกว่านะครับผมไป ลุยทำการเอามุดออกชึบเป็นไงชึบ ตรงนี้อยู่ข้างบน เรียบร้อยชึบแล้วก็ดังแปะเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะด้วย สวยเลยนะสวยหรูไปอีกแบบหนึ่งเลยอะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนหน้าจอก่อนนี่ต้องตัวนี้นะครับผมดู โอ้โหไม่ธรรมดาเลยเดี๋ยวขึ้นข้อให้ดูนะเป็นไงขึ้นข้อด้วยนี่ขึ้นข้อแล้วก็จะได้มาประมาณ <laughs> เอ้าผิดด้านกูว่ามันแปลกๆโอเคเรียบร้อยราคาเนี่ยสายประมาณ สองถึงสามร้อย ก็หาซื้อได้แล้วนะดูเราใช้จนถลอกไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนให้มันเข้ากันหน่อยมีหน้าจอนี้ด้วยเกมรถถังเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับตัว Mibro Watch X วัน ห้า ไปแอบเปลี่ยนสายมาอีกแล้วขอกดโชว์หน้าจอก่อนเป็นไงเข้ากับสายเลยนะครับผมตรงเนี้ยมันก็ใช้ได้กับสายค่อนข้างเยอะเลยนะก็ตัวเรือนเนี่ยมันออกแนว Sport แล้วก็ลุคลุยๆปกติไม่ค่อยเห็นสมาร์ทวอชลุคนี้เท่าไหร่นะทั่วไปเนี่ยมันจะเหลี่ยมไปเลยไม่ก็กลมไปเลยหรือว่าหน้าจอเนี่ยสี่เหลี่ยมใช่ไหมอันนี้ก็มาในรูปใหม่แล้วก็ค่อนข้างดูดีเลยนะราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถ้าเกิดว่าหาช่วงโค้ดลดหรือว่าโปรโมชั่นเนี่ยก็อาจจะมี หนึ่งพันหกร้อย ได้นะลิงก์สินค้าเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับจุดสังเกตก็คือตัวนี้จะไม่มี จี พี เอส มาในตัวนะด้วยแค่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแล้วก็มีหน้าจอ AMOLED สู้แสงได้สีสวยคมชัดเนี่ยมีคล้ายๆกับ Always On Display ด้วยนะแค่นี้ก็โคตรคุ้มจัดๆแล้วนะครับผมแต่ไม่มี จี พี เอส เนี่ยเราก็พกมือถือก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแล้วก็การใช้งานเนี่ยก็อยู่ได้ถึงสองอาทิตย์เลยนะส่วนการแจ้งเตือนใน ไอ จี แอป ไลน์ เนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลยตัวนี้ภาษาไทยเนี่ยก็ค่อนข้างตัวใหญ่อ่านออกก็ทำมาถึงรุ่นที่สองแล้วนะโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย